สิกดให้ฟังนี่มา
ฮะ กดแต่วะ
กดแต่แล้ว
เอาจัดให้ฟังนะ
เออจัด
แล้วผมวันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่อาร์มนะกดแตรสามช่าให้ฟังนะผมแอดมินอาร์มนะผมนะ518นะผมนะ
โอ้ 518นี่ไหน218
เดี๋ยวมาฟังพี่อาร์มเขากดแตรครับผมนะเช่นวันนี้เช่น เดี๋ยวจัดกันคนละรอบนะผมนะเดี๋ยวไปฟังนะครับแต่ลั่นๆกันครับผม มานะครับผมติดทำไมให้เปลืองลมนะครับผมไม่เหมาะสำหรับผู้ดีและชินีหัวสูงสามช่าหาเพื่อนนะครับอ่ะ จัดนะ เราก็มาตั้งหลักไกลๆนะครับผม อยู่ใกล้มันแสบหู เดี๋ยวพี่ต้นสุดยอดนะผมนะ นี่ของพี่อาร์มครับผม พอสุดยอดแหมไหนบอกกดไม่เป็น ฮะไหนบอกกดไม่เป็น
กดไม่เป็นครับ
<laughs> บีบ
ได้แค่นี้แหละครับ
<laughs> นี่พี่อาร์มนะผมเดี๋ยวผมจัดบ้างนะผม
สวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
เรามาฟังท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หมดแรงครับผม ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับสามช่าครับผมหวานมาก
มั่วกด มั่วไปเลยครับผม
โอ้ยโคตรหล่อครับหล่อมากครับผม